สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นพระผงหลวงปู่เกษมเขมโก สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปาง รุ่นเซ็งลี้ฮ้อจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ซึ่งหลวงปู่เกษมท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดัง ที่มีลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพศรัทธามากมายทั่วประเทศเลยนะครับ บารมีของท่านไม่ธรรมดา นะครับ เป็นพระเนื้อผงหน้ากากทองคำและก็ตะกรุดฝังตะกรุดทองคำนะครับ จำนวนการจัดสร้าง ก็ถือว่าน้อยนะครับ ทุกวันนี้พบเจอได้น้อยมากนะครับ และก็เป็นที่นิยมนะครับ วันนี้นะครับตัวกระผม ได้นำมาให้ชมศึกษากันนะครับ สภาพสวยงามเดิมๆนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ด้านก็เป็นทรงระฆังนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ นะครับ ด้านหลังเป็นมังกรนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ หลวงปู่ท่านได้เมตตาฐานจิต นะครับ เป็นอย่างดี ออกในฤกษ์ยามที่ดี ชื่อรุ่นก็ดี เซ็งรีฮ้อนะครับ เหมาะแก่การค้าขายทำมาหากิน นะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ล้วนมีประสบการณ์นะครับ และเป็นที่นิยมของลูกศิษย์ลูกหา ทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงเนื้ออะไรนะครับ ต่าง ทุกผู้ทุกคนเสาะแสวงหา อยากได้มาครอบครอง อยากได้มาบูชาติดเนื้อติดตัวกัน ในการทำมาค้าขายทำมาหากิน ถือว่าสุดยอดนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในช่องทาง YouTube สุวิทย์วัตถุมงคลนะครับ ขอบพระคุณมากเลย สำหรับท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ คลิปดีๆมีประโยชน์นะครับ ที่ตัวกระผม ได้นำพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับ ดีๆเป็นของจริงของแท้นะครับ ก็จะทยอยลงนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เผยแผ่ครูบาอาจารย์ไปเรื่อยๆ นะครับ หรือว่าท่านใดนะครับ ที่มีความรักความศรัทธา อยากได้พระรุ่นเซ็งลี้ฮ้อของหลวงปู่เกษมไปบูชาติดเนื้อติดตัว ในการทำมาค้าขายทำหากินนะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับ ก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับ แบ่งปันกันบูชา นะครับ นะครับ ท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอพี่น้องทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคดี มีความสุข สวัสดีครับ